ผมไปไหนมาเหรอครับ ผมเอารถของพี่ผมไปซ่อมนะครับ ที่ศูนย์โตโยต้านะครับ แถว แม่โจ้นะครับทีนี้เนี่ยเขาต้องทิ้งรถทิ้งไว้นะครับ ผมก็เลยหารถกลับบ้านเองนะ ตอนนี้ก็ขึ้น รถสายเขียวเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เงินในการเดินทาง15 บาท
ขอเชิญนะ ท่านที่มีความประสงค์มีความต้องการติดตั้งผ้าใบสำหรับกันสาดผ้าใบบังแดดผ้าใบบังฝนขนาดนี้ รีบบริการผ้าใบของเราคันนี้กันได้นะครับ
ไหนๆก็มากาดหลวงละ เดินดูเดินเที่ยวดีกว่า นี่ครับ นี่เป็นอะไรวะ สะพานแขกมั้ง นี่ก็เป็นบรรยากาศการ ไม่เคยมานะ ไม่ใช่ไม่เคยมาไม่ค่อยได้มา วันนี้อากาศนะครับลมเย็นๆนะ โอเคครับ แต่ตอนนี้ภารกิจยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยว เราต้องหาทาง กลับให้ถึงที่บ้านนะ ตอนนี้ถึงแค่ครึ่งทางนะ แต่ก็ใกล้บ้านแล้วแหละ บ้านผมอยู่ไม่ไกลประมาณ10 กว่าโล ให้ดูบรรยากาศ กาดหลวงแห่งเมืองศรีวิไล นี่นะครับ สะพานนี้คงจะ ทำใหม่นะ ว่าสียังใหม่อยู่เลยนะ ดู ไปเราไปหารถกลับบ้านกันดีกว่าครับผม ครับ ตอนนี้ผมก็เดินหารถอยู่นะฮะ ผมว่าผมจะ ไปหาขึ้นรถสีเหลืองนะฮะ เป็นรถทุ่งเสี้ยวนะฮะ เพราะว่ามันจะผ่านเส้นหางดงพอดีนะครับบ้านผมอยู่แถวนั้นนะ แต่ตอนนี้ผมว่าผม เรียกแกร็บดีกว่านะครับ เผื่อเจอคนรู้จัก ไม่มีหรอก สงสัยคงต้องเรียกแกร็บนะครับ ตอนนี้นะครับผมเดินมาจากกาดหลวงนะครับ มีรถตุ๊กๆด้วยเท่าไหร่ แถวนี้มันก็มีนะรถตุ๊กๆแต่ไม่รู้มันเท่าไหร่ ว่าเรียกแก๊ปดีกว่าวะ ง่ายกว่าเยอะ โอเคครับ ตอนนี้เริ่มไม่ไหวแล้วครับผมว่า เรียกแก๊ปมาเลยดีกว่า นี่นะครับตอนนี้ผมเรียกแก๊ปแล้วนะครับ ความปลอดภัย ของอ9795นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็รอแก๊ปมารับนะครับผมขี้เกียจเดินแล้วครับเดินจะ2 โลแล้วครับ ก็โอเคครับผมกลับมาถึงบ้านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับค่ารถเมล์สายใหม่นะครับรถสีเขียวนะฮะ ค่าใช้บริการ15 บาท ไม่เกินนี้นะครับ ประมาณ15 บาทนะครับ มันจะมาสิ้นสุดที่ตรงที่กาดหลวงนะฮะ ผมก็เลยเดิน จากกาดหลวงประมาณ2 กิโลนะฮะแล้วก็เรียกแก๊ปนะฮะ เรียกแก๊ป99 บาท ค่าใช้บริการแก๊ป99 บาท ก็ ถามว่าตอนนี้ใช้แก๊ปดีไหมดีนะฮะก็ เร็วดีฮะสะดวกสบายฮะ เรียกง่ายสำหรับใครที่ยังรักในเชียงใหม่นะครับการเดินทางด้วยรถโดยสารในเชียงใหม่นะครับก็ยังโอเคอยู่นะครับ ก็ถือว่าไม่แพงนะครับ โอเคนะครับฝากไว้ให้คิดนะครับครับสวัสดีครับ